อะไรอะก้อนไหน
ก็เล็ก
เข้าแล้ว ใช้โทรศัพท์แล้ว โทรศัพท์สิ ใช้ตัวไหนอ่ะ
ก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็จะมาร่วมแถลงข่าวให้รายละเอียดต่างๆกับท่านผู้สื่อข่าวต่อไปนะคะ ก็ขออนุญาตเชิญเลยค่ะ
นอกราชอาณาจักร นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องของการกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรซึ่งเป็นอำนาจของทาง พนักงานท่านอัยการสูงสุด นะครับเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบเรื่องที่ดีที่มีสื่อมวลชน นะครับ บางบางสื่อ กับ เอ็น จี โอ นะครับเข้าไปพบในเรื่องนี้แล้วก็ได้ มีการประสานงานกับหน่วยราชการของไทย จนนำไปสู่การนำผู้เสียหายเหล่านี้กลับมาแล้วก็มีการสอบสวนดำเนินคดีแล้วก็สามารถจับกุมกลุ่มผู้กระทำความผิดในชุดแรกนี้ได้นะครับสองคนอยู่ระหว่างการติดตามตัวอีกหนึ่งคนแล้วในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับ ทางท่านอธิบดีนะครับก็ได้กำชับว่าให้ทางศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์ดำเนินการเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนจริงจังและต้องขยายผลให้ถึงกลุ่มกระบวนการนะครับ
ตรวจสอบข้อเท็จจริงหรือการสืบสวนเนี่ยจะต้องได้ข้อยุติก่อนว่ามีองค์ประกอบที่จะเป็นคดีพิเศษหรือไม่ค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นค่ะ
มีโอกาสที่จะเป็นคดีพิเศษไหม
นี่ นี่กระบวนการจับกุมผู้ต้องหาค่ะตามหมายจับของศาลอาญา